วันก่อนครับ
ครับ
ผมไปดูหมอมา
เนี่ย เอ็งกำลังมีวิญญาณตามติดอยู่รู้หรือเปล่า
บ้าหรือเปล่า ผมไม่เคยทำอะไรไม่ดีนะ
จริงๆ วิญญาณกำลังตามอาฆาตเอ็งอยู่
บ้า
หมอบอกผมว่ามีวิญญาณอาฆาตคอยตามหลังผมมาครับ
อู้น่ากลัวนะครับนั่น
เมื่อวานเนี้ย ตอนผมกลับบ้าน เหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นเดินตามหลังผมมา
พี่นะครับ
เปล่า คนตาบอด
ของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะล้างไกลไม่หวนกลับคืนมา
วันก่อนครับ
ครับ
ที่โรงเรียนมีกีฬาสี ผมวิ่งมา
แล้วไงครับ
พอวิ่งเสร็จคนรุมผมมันเต็มนะครับ
อ๋อ ชนะเหรอครับ
เปล่าผมเป็นลม
ก็ใจมันยังพักผ่อนไม่เพียงพอ จะให้ไปมีใครต่อยังไม่ไหว
โอ้ร้อนว่ะอ้วนไปซื้อน้ำอัดลมมากินดิ
เอาโค้กหรือสไปร์
เอาโค้กแล้วกัน
แบบขวดหรือแบบกระป๋อง
เอาแบบขวดก็ได้
ห้าร้อยซีซีหรือหนึ่งพันซีซี
โอ้ยอ้วนเรื่องมากจังวะไปเอาน้ำเปล่ามากินก็ได้ไป
แช่เย็นหรือไม่แช่เย็น
ถ้ามึงพูดอีกทีกูไม่กวาดฟาดหน้ามึงแน่
ทางมะพร้าวหรือพลาสติก
โอ้ยไอ้สัส
เป็นหมาหรือเป็นควาย
โอ้ยกูจะกระอักเลือดตาย
จะอ้วกใส่กระโถนหรือจะให้พาไปห้องน้ำ
กูตายดีกว่า
ให้เผาหรือให้ฝัง
เผา
สุกแค่ไหน เอาไปไหนอ่ะ
เอลถาด
พลาสติกหรือสแตนเลส
ถาดนี่ไง
เอ้ย
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอม
ครับ
ไม่ใช่ คนตาบอด ยังอีก หยุดพูดตั้งนานแล้วเพิ่งพัดไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วเนี่ย
เทียนไม่ดับเหรอ
ไม่ไม่เฮ้ยตรงนี้เราเรา
เอาใหม่ สั้น สั้นอยู่ตรงนั้นแหละ
ยิ้มด้วยยิ้ม
ยังมันแค่กล้องพร้อมเฉย
ถ่ายไว้ก่อนนะ
เราได้เก็บไว้ทำเบื้องหลัง
ไป
ไม่เห็นอ่ะดิ
สั้นเร็วไหม ไอสัตว์
เป็นหมาหรือเป็นควาย
โอ้ยกูจะกระอักเลือดตาย
จะให้เอากระโถนเอ้ย
เอากระโดดเลย
กระโดด
จะอ้วกอันไม่ได้เอาหมดใช่ ไปไหนอ่ะ
เปลวทาน
พลาสติกหรือสแตนเลส โอ้ย
แต่นี่ไงเรื่องพูดเอาใหม่โยนใหม่โยนใหม่
เอา
เอายัง
เอาเลย
ตาแรงๆ
อ่านไปเรื่อย
หนึ่งสองสาม
โยนตรงๆไม่ล่ะ ใครโยนก็ได้อะ ไม่ต้องตาโยนก็ได้
อัดยังอ่ะ
อัดอยู่ปะเนี่ย
ว่าหน้าไม่เจ็บอ่ะ
เพราะ
เออ
ตอนนี้แหละ